การนำเงินจากธุรกิจไปใช้ส่วนตัวโดยไม่แจ้งผู้ลงทุนถือเป็นการยักยอกหรือผิดสัญญาคะ
ธุรกิจนี้หมายถึงบริษัทถูกต้องไหมคะ การที่คนที่จะนำเงินของบริษัทไปใช้ได้ก็น่าจะเป็นกรรมการถูกไหมการที่กรรมการนะคะนำเงินไปใช้ในเรื่องส่วนตัว หรือใช้นอกเหนือวัตถุประสงค์ของบริษัทเนี่ยถือว่ามีความผิดนะคะ มีทั้งผิดกฎหมายอาญาและผิดกฎหมายแพ่ง ความผิดตามกฎหมายอาญาประเภทแรกเลยก็คือความผิดฐานยักยอก ถ้าเกิดว่ากรรมการเนี่ยมีอำนาจที่จะดูแลกิจการทรัพย์สินของบริษัท แล้วดันเอาเงินของบริษัทไปใช้ส่วนตัว หรือว่าเอาไปทำอะไรที่นอกเหนือวัตถุประสงค์ของบริษัทนะคะถือเป็นความผิดฐานยักยอก ถือเป็นการกระทำความผิดฐานเบียดบังเอาทรัพย์นั้นไปเป็นของตนหรือของผู้อื่นโดยทุจริตนะคะ อันนี้มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ต่อมาเป็นความผิดฐานฉ้อโกงค่ะ หากว่ากรรมการคนนั้นเนี่ยใช้กลอุบายในการหลอกลวงบริษัทหรือผู้ถือหุ้นให้นำเงินมาให้ตนเอง โดยเป็นการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงอันควรบอกให้แจ้งอะค่ะ โดยทุจริตก็จะทำให้ผิดฐานฉ้อโกงค่ะ อัตราโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
แล้วคดีแพ่งอะผิดอะไร
ก็คดีแพ่งนะคะ ก็จะผิดฐานผู้ถือหุ้นเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ฟ้องร้องกรรมการได้ค่ะ ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากกรรมการเนื่องจากกรรมการเนี่ยทำความเสียหายแก่บริษัทค่ะ ทั้งนี้เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1169 ค่ะ
คือหมายถึงว่าเรื่องบริษัทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยฟ้องกรรมการได้ไหมใช่ป่ะฟ้องได้เด็กก็พี่จิ๊บว่าเป็นเจ้าของบริษัทมันถือหุ้นใหญ่พี่เป็นกรรมการเป็นลูกจ้างมันยังจะเล่นพี่อยู่เลย
ใช่ เยี่ยมค่ะ อันนี้เป็น
ดีไหม
case study นะคะทุกคน
เคสบริษัททนายไพศาลจำกัดนะครับกรรมการไม่ได้หมายถึงเจ้าของนะฮะกรรมการเป็นตำแหน่งทางบริษัทเป็นตัวแทนนิติบุคคลนะฮะสมมุติกรรมการทำผิดนะฮะกฎระเบียบข้อบังคับบริษัทหรือผิดกฎหมายเนี่ยนะครับหุ้นส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะหรือว่าบุคคลภายนอกสามารถฟ้องกรรมการนะครับทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาได้ นะครับในส่วนผู้ถือหุ้นนะครับในบริษัทไม่ว่าจะหุ้นเล็กหุ้นใหญ่ก็สามารถฟ้องได้นะครับตามนี้นะจุ๊บๆ